สวัสดีครับ ผมนายนาทีศรีราษฎร์รหัสนักศึกษา 56131034-3 นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง Easy Vlookup คือ การทำ Vlookup แบบง่ายนะครับ ก็ผม จะสอนโดย ตัวอย่างเลย ผมจะกำหนดว่าขอเป็นผลไม้ดีกว่า ต่อไปนี้มันเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ สำหรับผลไม้นะครับ ผมจะทำ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 5 ช่องนะครับ 5 ช่องนี้คือ รวมเขาเรียกว่าไอหัวด้วยนะครับ โอเคหนึ่งดูนะครับ1 2 3 4 5ก็คือ ก็มีคอลัมน์2คอลัมน์นะครับ คือ คอลัมน์ซ้ายคอลัมน์ขวา ก็คือคอลัมน์ ตรงนี้นะครับกับตรงนี้ ตรงนี้นะครับกับตรงนี้ โอเค ผมเริ่มเขียนหัวดีกว่า คอลัมน์แรกนะครับ ก็ผมมาเขียนว่าผลไม้ ผลไม้อ้าว โอเค ต่อไปอีกอันหนึ่งคือเป็นราคานะครับ ปึ๊บ ราคานี่ ผมขอเป็นราคาของสกุลไทยนะครับ ปึ๊บลองดูสิ ได้ไหม อ้าว อ๋อลืมไป โอเคได้แล้วครับ มาดีกว่า โอเคอ่ะผมจะเริ่มจาก ผลไม้เราจะเอาผลไม้อะไรดีนะเอากีวีก่อนก็ได้ กีวี มา โทษทีนะครับพอดีว่า คีย์บอร์ดมีหลายภาษา กีวีโอเคต่อไปก็ ส้ม แล้วก็ฝรั่ง ก็กล้วย จากนั้นก็เป็นแอปเปิลดีกว่า โอเค ส่วนราคาเอากีวีก็ เอาเป็น 10 บาทดีกว่า ปุ๊บส้มก็ประมาณ15ฝรั่งก็ประมาณ 20กล้วยก็30แอปเปิลก็ประมาณ25อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น ทำอะไรทั่วไป เพิ่ม ผมจะเปลี่ยนเป็นค่าเงินของไทยนะครับ โอเค เอาอันนี้เปลี่ยนสีสันหน่อยดีกว่าเอาผลไม้เป็นสีน่ารักเอาเป็นสีเขียวดีกว่า สีเข้ากับธรรมชาติดี ราคาก็เอาเป็นสีเหลืองดีกว่าสื่อถึงทอง โอเค ก็เราก็ได้2คอลัมน์นะครับก็เป็นคอลัมน์แรกคือคอลัมน์ผลไม้แล้วก็คอลัมน์2คือคอลัมน์ราคา ไม่ตรงใจตรงน้อย ต่อไปถึงขั้นตอน VLOOKUP นะครับ ก็อันนี้ผมจะทำเป็น2คอลัมน์เอาเป็น2คอลัมน์นะครับแต่ว่ามี แบ่งเป็น2แถวแถวแรกคือผลไม้กับราคาเหมือนเดิมอันที่2คือจะเป็นเอาไว้ดูว่า สมมติว่าเราเลือกส้ม ก็จะขึ้นราคาที่15 บาทถ้าเกิดเลือกฝรั่งก็จะขึ้นราคาที่20 บาท โอเค ตีตารางเหมือนเดิม แล้วผลไม้ หยอดไปทีปุ๊บได้แล้ว แต่ว่ามีทางลัดอยู่คือถ้าสมมติว่าเราพิมพ์ภาษาเช่นกีวีอย่างเงี้ยครับ พิมพ์ไป บางทีมันใช้เวลานานถูกไหม ซึ่งถ้าเกิดผมพิมพ์พวก5อย่างเนี้ย บ่อยๆบางทีก็เบื่อฉะนั้นผมมีวิธีคือ นี่เลยโอเคแล้วตามที่ไปตามนี่นะครับ โอเคผมพิมพ์ว่าผลไม้เพื่อให้ชื่อของมันเป็นคำว่าผลไม้ โอเคจากนั้นโอเค ก็ไปที่ สูตรนะครับ คือกำหนดชื่อ โอเคกำหนดชื่อคือผลไม้ นะครับ แล้วอ้างอิงไปยัง ผมจะเอากีวีมา เอาทั้งแถบของกีวีเลย ผลไม้คือกีวีส้มฝรั่งกล้วยและแอปเปิ้ล โอเคแล้วก็โอเคไป จากนั้น เราที่จุดผลไม้ตรงนี้ ผมก็จะใส่ นี่นะครับคือนี้นะการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล โอเคอันนี้อนุญาตให้เป็นรายการเพราะว่า รายการผลไม้เป็นพวกชื่ออะไรอย่างนี้ ก็จะพิมพ์ว่าเท่ากับ ผลไม้ โอเคแล้วก็กดตกลงปุ๊บ พอดูเราคลิกกดเอลูกศรนี้เห็นไหมครับจะขึ้นเป็น รายชื่อที่เราใส่ตรงนี้ ตามรายชื่อของเราเลยเป็นอย่างนี้โอเค ก็เป็นเอาเรื่องฝรั่ง ต่อไปถึงขั้นตอน VLOOKUP แล้ว เท่ากับ VLOOKUP โทษที lookup โอเคชื่อแล้ว lookup ตามด้วย ผมจะเลือกอันนี้นะครับ เลือกไว้ที่ F C18 นะครับ ฝรั่ง คอมมา แล้วก็เลือกนี้ทั้งหมดเลย ปึ๊บ คอมมา แล้วตัวทำด้วย co-index number co-index number คือผมจะ ราคานะครับ ราคานี้จะอยู่ที่คอลัมน์2ส่วนนี้คือคอลัมน์1ฉะนั้นถ้าผมต้องการรู้ราคาอันนี้ก็คือเป็นราคานี้ผมก็ขึ้นที่ก็เขียนว่าคอลัมน์2คลิกเลข2ไป ปุ๊บเห็นไหมครับแล้วก็พอหลังจากเข้ามาปุ๊บจะเขียนว่าการตรงกันโดยประมาณกับการตรงกันทุกประการเราไม่เอาเราเป็น0เพราะบางทีถ้าเกิดเราเขียนผิดอ่ะ มันจะหาไม่เจอข้อมูลจะหาไม่ได้0ไปโอเค คอม enter โอเคนี่คือฝรั่งนะครับได้10นะครับ เอา10ปุ๊บลองดูซิกีวีได้เท่าไหร่ส้มเท่าไหร่ส้มเห็นไหม15แอปเปิลล่ะ แอปเปิล25ตรงตามนี้นะครับ โอเค ง่ายไหมล่ะง่ายไหมล่ะง่ายสิ ขออะไรสักแป๊บนึงโอเค ต่อไปเอาใหม่ดีกว่าเอาเป็นอะไรดี อาหารดีกว่าต่อไป พอเราเริ่มได้ที่ผมสอนอันแรกไปแล้วมันจะง่ายต่อไปเป็น ลองทำเลยดีกว่าก็อันนี้ เราเป็น เอาชื่ออะไรดีเอาชื่อเป็นอาหารดีกว่า อาหาร ทำสองตารางเหมือนเดิมแบบง่ายนะครับ โอเค ปึ๊บ อันนี้คืออาหาร อันนี้คือราคาเหมือนเดิม อันนี้ราคาผมไม่ขอเปลี่ยนเป็นบาทแล้วนะเพราะเรารู้ กันแล้วว่ามันต้องเป็นบาทเพราะนี่คือประเทศไทย อาหารสี อะไรดีสีส้มเดี๋ยว โอเค ราคาก็สีเหลืองเหมือนเดิม โอเค อาหารเอาดี เอาส้มตำเลยส้มตำ ส้มตำ แล้วก็ ข้าวผัด อะไรดีผัดถั่วงอก แล้วก็ข้าวผัดเป็นกัน ข้าวผัด อเมริกัน อันนี้พอมันเลยมาคือมันดูไม่สวยนะครับ ดูไม่สวยใช่ไหมผมก็เลย เอานี่ดีกว่าเรื่อง ขยายเซลล์กว้างขึ้น ปึ๊บ เห็นป่ะมันก็พอดี มาต่อไป อะไรดีอย่างหนึ่ง ช่วยคิดหน่อยสิช่วยคิดหน่อยสิ เอาเป็นผัดมาม่าดีกว่า พวกคุณคงคิดไม่ทันนั่นแหละผมก็เลยคิดเลยผัดมาม่า ส้มตำนี่คืออย่างต่ำก็ประมาณ35ข้าวผัดนี่ก็คง40แล้วล่ะ ผัดถั่วงอกนี่เอา30เลยเหมือนเดิม ธรรมดาส่วนข้าวผัดอเมริกันโหอันนี้หรูหน่อยไป15 บาทเลย ผัดมาม่านี่อย่างถูก30โอเค เหมือนเดิม ก๊อปนี่เลย touch escape กด escape เพื่อ เอาเส้น นี่นะครับลูกไอเส้นปะออกนะกด escape โอเคเอาเห็นไหมได้แล้ว ต่อไปเหมือนเดิมเลย ส้มตำใช่ไหมตั้งชื่อว่าเป็น อาหาร โอเค ไปที่สูตร และกำหนดชื่อ เอาใหม่นะครับ กำหนดชื่ออาหาร ส้มตำข้าวผัดถั่วงอกแล้วก็ข้าวผัดอเมริกาแล้วก็มาม่าผัดมาม่าปุ๊บโอเคได้แล้ว ต่อไปตกลง ชึบ แล้วก็ไปที่ เหมือนเดิมครับการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ไปที่รายการ เท่ากับ อาหาร ตกลง ดูซิขึ้นไหม แชทขึ้นด้วยต่อไปคือขั้นตอน VLOOKUP แล้วนะครับ เท่ากับ VLOOKUP เหมือนเดิม <coughs> ตรงนี้กดเราไปคลิกที่ ตรงนี้นะครับ โอ้ยไม่ใช่สิ โอเค J ที่ J18 นะครับ เข้ามา เข้าหมดเลย เข้ามา ก็เหมือนเดิมคอลัมน์2โอเคเข้ามาเหมือนเดิม ต่อไปก็เป็นเขียนสูงเหมือนเดิม ข้าวตามที่บอกว่าครั้งแรกปึ๊บ ข้าวผัดอเมริกัน40ข้าวผัด40โอเค ส้มตำ35พารามาโอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Easy Vlookup แบบง่ายแบบง่ายที่สุดแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ